ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดอีโมจิใน Facebook ของคนไทยแท้มีตัวตนจริงๆกันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสำหรับใครคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะหรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะแล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยค่ะก็จะมี Facebook นะคะมี TikTok มี IG มี YouTube มี Twitter เนอะแล้วก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะแล้วก็เลือกเป็นเพิ่มไลค์โพสต์คนไทยนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะที่เป็นอิโมจิตรงนี้เนาะอยากได้อิโมจิตัวไหนก็สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะหรือว่าจะเลือกตามเราเป็นหัวใจอันนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เลื่อนลงมาค่ะตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะเปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะโพสต์ตรงเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะและคลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลยแล้วก็ใส่จำนวนนะคะวันนี้ก็จะเพิ่ม50คนค่ะข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะแล้วก็ส่งตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะและสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด2ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะก็เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งรับโบนัส 5% ค่ะมาเติม 1,000 บาทขึ้นไปด้วยนะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะแล้วก็กดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะส่วนคริปโตค่ะจะเป็นขั้นต่ำ100 บาทนะคะสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งรับโบนัสทันที 5% ค่ะมาเติม500 บาทขึ้นไปด้วยนะแล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะไปดูเมนูต่อไปค่ะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 3% ด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูยอดอีโมจิของเรากันเนาะตอนนี้นะคะยอดไลค์หรือยอดอีโมจินะก็อยู่ที่ 24 นะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดอีโมจิคนไทยของเราค่ะ จากเมื่อกี้เนาะมีอยู่ 24 นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 96 กันแล้วค่ะ ก็ดำเนินการไวมากๆเลยเนาะเราสั่งซื้อไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ยังไม่ถึง 5 นาทีเลยนะ ก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะ ก็ตามนี้แหละค่ะ จะเป็น Facebook ของคนไทยแท้ๆเลยนะคะ ที่มากดไลค์ให้เรากดอีโมจิให้เราเนาะก็ตามนี้เลยนะ ก็ถือเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะคะเราก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ